ไปดูบรรยากาศวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ ที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลากันค่ะ นักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวมาเลเซียนะคะ แห่เช็คอินสกายวอล์กสัมผัสทะเลหมอกอัยเยอร์เวงคึกคัก ใช้วันหยุดสุดสัปดาห์พร้อมชมความงามของทิวเขาแม่น้ำทะเลสาบเขื่อนบางลางค่ะ ช่วงวันหยุดยาวนะคะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและมาเลเซียต่างเดินทางมาท่องเที่ยว ทั้งที่เดินทางมากับครอบครัว กรุ๊ปทัวร์ ขี่รถจักรยานยนต์มาเป็นกลุ่ม รอขึ้นสกายวอล์กเพื่อชมความเพื่อชมและก็สัมผัสความงามของทะเลหมอกอัยเยอร์เวง และชมแสงแรกเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทะเลหมอกแห่งนี้สวยงามมาก หมอกหนาปกคลุมเต็มท้องฟ้า มองได้รอบถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา และยังมองเห็นหมอกขาวโพลนที่ลอยอยู่ตรงหน้าได้ใกล้มาก บางรายติดใจชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติอยู่นานนะคะ จนล่วงเลยเวลาที่ไกด์ไกด์ทัวร์กำหนดค่ะ
ซึ่งด้วยสภาพอากาศในพื้นที่นะครับที่ขณะนี้เนี่ยมีฝนตกลงมาต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงค่ำทำให้อากาศเย็นครับส่งผลในช่วงเช้าเนี่ยก็มีหมอกหนาปกคลุมไปทั่วบริเวณท้องฟ้าแม้ช่วงสายพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมีแดดรำไรนะครับก็ยังคงมองเห็นหมอกหนาปกคลุมไปทั่วบริเวณจนถึงเวลา สิบโมงแล้วก็หลังจากที่ลงจากสกายวอล์กแล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมักใช้เวลาที่เหลือนะครับในการถ่ายภาพเก็บบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติทิวเขาแม่น้ำที่จุดชมวิวแห่งเก่าก่อนนะครับแล้วก็จะมีการสร้างสกายวอล์กไว้อวดชาวเน็ตแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยกลับมาคึกคักแล้วก็มีสีสันอีกครั้งครับ